ศาสตร์แห่งการเคลื่อนไหว อ่านอนาคตแชมเปี้ยนผ่านทุกย่างก้าว จาก DOGS WONDERLAND HOUSE เคยสงสัยไหมคะว่า สุนัขที่มีคุณลักษณะระดับ top form นั้น เราสามารถมองเห็นศักยภาพของเขาได้อย่างไร ตั้งแต่ยังเยาว์วัย วิดีโอนี้คือหนึ่งในคำตอบที่ชัดเจนที่สุดค่ะ การเคลื่อนไหว movement ของลูกสุนัขอเมริกันอคิตะตัวนี้ไม่ใช่แค่การวิ่งเล่นธรรมดา แต่มันคือการแสดงออกถึงพิมพ์เขียวของโครงสร้างที่สมบูรณ์แบบตามมาตรฐานสายพันธุ์ สังเกตการก้าวย่างที่มั่นใจและทรงพลัง ทุกก้าวที่ย่ำลงไปนั้น มั่นคงเต็มไปด้วยพละกำลังที่ส่งมาจากขาหลัง เคลื่อนตัวไปข้างหน้าอย่างสง่างามและลื่นไหล นี่คือสัญญาณบ่งบอกถึง โครงสร้างที่ถูกต้อง ความสมดุลของร่างกาย มุมขาและกล้ามเนื้อที่แข็งแรง สุขภาพที่ดี การเคลื่อนไหวที่ไม่มีสะดุดสะท้อนถึงข้อต่อและกระดูกที่สมบูรณ์ จิตประสาทที่มั่นคง ความมั่นใจในการก้าวเดิน แสดงถึงอุปนิสัยที่ดีเยี่ยม สุนัขที่ดีไม่ได้วัดกันที่ความสวยงามเมื่อโตเต็มวัยเท่านั้น แต่แววของความงดงามและคุณลักษณะชั้นยอดนั้น ฉายออกมาให้เห็นตั้งแต่พวกเขายังเด็ก นี่คือศิลปะที่แท้จริงของการเพาะพันธุ์ และคือสิ่งที่ตอกย้ำว่า พื้นฐานที่ดีคือจุดเริ่มต้นของทุกความสำเร็จ ลูกสุนัขตัวนี้มาจาก DOGS WONDERLAND HOUSE ซึ่งเป็นคอกสุนัขที่ขึ้นชื่อเรื่อง การเพาะพันธุ์สุนัขอเมริกันอคิตะที่มีคุณภาพเยี่ยมยอด การได้เห็นลูกสุนัขตัวน้อยๆ แสดงศักยภาพที่โดดเด่นเช่นนี้ จึงเป็นเครื่องยืนยันถึงความใส่ใจ และมาตรฐานการเพาะพันธุ์ที่ยอดเยี่ยมของ DOGS WONDERLAND HOUSE ได้เป็นอย่างดีค่ะ